นี่ก็คือ นะตำไก่ใส่มะม่วงของเรา นะแล้วก็ผัก โอ้โหนี่คือผัก พื้นบ้านเรานะผักนอกนะหรือใบบัวบก ตัวนี้ก็เป็นผักลืมผัวนะ กินเมียกินจนลืมผัวนะ เนี่ยถั่วพู แล้วตัวนี้ผั
ผักพายผัก
กพายนะ
หรือผักช้อน
ผักพายเล็กนะ หรือสมัยก่อนเราจะเรียกว่าผักก้านบ่วง นะ
การช้อน
ก้านช้อนนะคำว่าบ่วงคือช้อนนะสมัยก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น
ผักกาดหิน
ผักกาดหินหรือว่าผักที่
จ้ะ
มันกลิ่นมันฉุนๆน่ะ
อ่า
เหมือนวาซาบิอ่ะนะ
อ่า
มากินข้าวกัน ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆมาบรรยากาศแบบบ้านๆเนี่ยก็ น่าจะใช้มือนะล้างแล้วนะครับนะ เนี่ย ทานข้าวโดยเนี่ยแบบนี้
ไม่มือไม่อร่อย ไม่ถึงใจ
ผักแบบบ้านๆเรานะ เนี่ยผักนอกนะฮะหรือว่า ผักบัวบก นะ อร่อยฮะอร่อย นะฝีมือของพี่สาวนะครูทัศน์ครับผม
ค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
นะนี่พี่สวงนะเรากินด้วยกันฮะนะ
มากินด้วยกัน อร่อย เหมือนเดิมเลย
กลับบ้านนะถ้ามีโอกาสมีเวลาเนี่ยต้องจัดเลยฮะอาหารแบบนี้ อันนี้ผักลืมผัวนะ
อย่าไปเจอขาท้อง ขาขวดขา ย่าง
คือวันนี้ไม่ได้อยากได้เมนูเยอะเอาแค่อย่างเดียวเนี่ยพอแล้วนะแค่นี้เราพอแล้ว พร้อมกับผักเนี่ยแบบเยอะมาก ปกติก็จะมีต้มปลาต้มอะไรด้วยแต่ว่าวันนี้ไม่เอาฮะขอกิน
ว่าจะ
น้ำพริกอย่างเดียวเนี่ยขอเป็นเป็นเรียกว่า
ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนให้ก็
ตำ
อย่างเดียวก็เหลือเลย
อันนี้ก็พอละ ตำไก่ใส่มะม่วงเนี่ย
ท่านใดอยากทานมานะคะ
อืม
ทำให้ทานค่ะเดี๋ยวได้สูตรไปแล้วก็ลองทำทานเลยนะคะ
ใครที่มีโอกาสมาเที่ยว กับเชิงนะสุรินทร์ช่องจอมเนี่ยนะ มาที่นี่แล้ว รับรองว่าเดี๋ยวครูทัศน์ทำให้กิน
FC น้าเล็กมาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับ
ขยับเห็นหน้าเห็นตากันสักนิดหนึ่งนะ นี่คือ
บ้านนอกเราไม่ต้องอะไรเยอะ กับข้าวอย่างเดียวเราก็อยู่ได้แล้ว
กิน
คือให้อะไรอร่อยแล้วก็ มัน เอาให้เต็มที่กับไอ้สิ่งที่อร่อยเพราะอะไรอย่างบางทีก็เหลือไม่รู้จะทานอะไรดี
นี่แหละแค่นี้ได้กินกับผักเนี่ยก็
ค่ะนอนหลับสบายนะคะ มาด้วยกันนะคะ ต้องใช้มือค่ะถึงจะถึงใจ ช้อนไม่อร่อย เราใช้แค่ครึ่งตัวเองค่ะเนี่ย อีกครึ่งตัวเราก็สามารถทำ
อืม
เราย่างไม่ใส่เกลือนะคะย่างแบบนี้อร่อยมากมันแล้วก็หอม
มันได้กลิ่นของสมุนไพรทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ข่านะแล้วก็ตะไคร้นะ หอมกระเทียมเนี่ยมันได้กลิ่นหมดเลยเพราะว่า เราสกัดเอากลิ่นมันออกโดยการไปย่างไฟหรือว่าไป คั่วให้ร้อนนะ ให้สุก
อร่อยมาก กลิ่นสมุนไพรทุกอย่างออกมาแล้วมัน ทำให้ เหมือนกับเป็นชูรสอะนะคะเราไม่ต้องใส่ชูรสเลยอร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้น้ำปลาเราก็ไม่ได้ใส่เลยใช่ไหมได้ใส่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ใส่
น้ำปลาก็ไม่ได้ใส่
คือใส่ปลาร้าไปแค่นั้นเองนิดหน่อย
แค่ปลาร้า
พอนะครับ
ความหวานของเนื้อไก่บ้านมันมีอยู่แล้ว นะ นี่แหละวิถีแบบบ้านๆของเรานะ คือน้าเล็กแต่ก่อนเนี่ยกินผักไม่เป็นบอกตรงว่ากินผักไม่เป็นจริง กินในเคลียร์ผักออกอย่างเดียวนะแต่ว่าพอโตเราพยายามฝึกกินผักนะ ตอนนี้ก็กินได้ถือว่าค่อนข้างเยอะ
สมัยเด็กๆนะเด็กเนี่ยกินเรื่องมาก
อืม
ผักก็ไม่กิน เนื้อก็ไม่เอา
อืม
ไม่กินเนื้อวัวตั้งแต่เด็ก
นี่ฮะ ผักเดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราจะปลูกไว้ที่นานะพวกนี้ ผัก หนอกหรือว่าผักไอ้บัวบกเนี่ย ที่นาเราปลูกได้สบายเลย เพราะว่าที่นาเราปลอดสาร
แต่ก่อนขึ้นเต็ม เดี๋ยวนี้ผักแว่นก็เยอะแล้ว ขึ้นเยอะแล้วผักแว่น แต่ก่อนไม่มีผักแว่น เดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วเพราะว่า
ถ้าผักแว่นขึ้นเนี่ยแสดงว่า
นา
บรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคือว่าปลอดสารแน่นอนนะ เฟิร์นตระกูลผักแว่นเนี่ย ชอบ ปลอดสาร
แล้วตอนนี้ก็เริ่มขยายเริ่มเยอะเลยเพราะแต่ก่อน เขาใช้สารเคมีไม่ได้ไปทำนาเนาะก็เขาใช้สารเคมีเขาใช้ยาฆ่าหญ้า ผักอะไรไม่มีเลย แม้แต่เสียงกบเสียงเขียดอะ เงียบหมด พอช่วงปี2 ปีเนี่ย เราใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ เขียดเสียงเขียดไปนาเขียดร้องระงมนะคะแล้วก็เริ่มมีไอ้ ผักแว่นขึ้นโอ้เราก็ดีใจแล้วว่าโอ้มันขึ้นมันเป็นบรรยากาศสมัยก่อนๆเดิมๆที่เราไม่ใช้สารเคมีนะคะดีใจค่ะ
อันนี้ผักลืมผัวเนี่ยเขาขายยังไงเนี่ย
มันละ10 บาท
ไม้ละ10 บาท คือวันนี้มันเก็บตามคันนานะใช่
ใช่
ดอกสีม่วงๆ
ช่วงนี้เขาจะเริ่มเป็นแล้วเพราะเดี๋ยวข้าวออกรวงไง ข้าวกำลังบางนี่กำลังตั้งท้องอะไรแล้ว นะผักนี้ก็จะขึ้น
มันก็จะขึ้นแซมกับตอฟาง
ใช่
นะอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาเริ่มขึ้นแล้วไงคะจะได้กินช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงที่ข้าวเริ่มจะออกรวง
แต่ถ้าเราใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยพวกนี้ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี
จะทำลายเขาหมดเลย
บัวบก บัวแบบว่าไอเนี้ยผัก ก้านบ่วงเนี่ย หรือว่าก้านช้อนนะ
คนถิ่นภูเขาไฟ
มันจะเหมือนนะสมัยก่อนเราจะเรียกว่า คำว่าบ่วงนี่คือช้อนนะคนอีสานจะเรียกอย่างนี้นะ มันก็ หรือเขาจะเรียกว่าผักพาย นะผักพายเหมือนใบพายเนี่ยเหมือนใบพายพายเรือเนี่ยนะ อันนี้เป็นผักพายเล็ก นะ ถ้าเป็นผักพายใหญ่ก็ ที่ใบใหญ่ๆเท่าหูเท่าฝ่ามือนะ
ขึ้นอยู่ตามหนองคนนี้จะขึ้นตามหนอง
อันนั้น เขาเรียกอะไรนะนี่ไอ้ ตาลปัตรหรือสีหรืออะไรเนี่ยนะประมาณนั้นนะไอ้นะ จำไม่ได้ละ นะผักพายใหญ่นะ
เดี๋ยวนี้ที่นาเมียนด้วยนะ พระอีฮีนอ่ะ
ผักอีหินนะ
ขึ้นแล้วเยอะเลยปีนี้ขึ้นเยอะเพิ่งเห็นปีนี้
เมื่อ2 ปีก่อนก็เห็นแต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่ปีนี้ขึ้นเยอะมาก
ใช่ไหม
แล้วก็
เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ที่นาน้าเล็กเนี่ยจะเปิดเหมือนแบบโฮมสเตย์นะอนาคตนะถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะพาไปสัมผัสกัน
มีแน่นอนค่ะ ทำกระท่อม <laughs> ทำเป็นกระท่อมน้ำแบบนอนนา
แบบนอนนานะ
ไม่ต้องไปเอาหรูหราสัมผัสนาจริงๆ
อย่าหวังความหรูฮะนะสำหรับน้าเล็กเนี่ยไม่มีความหรูฮะนะ มีแต่ชีวิตแบบธรรมชาติ
ไปนอนนาใส่เบ็ดตอนนี้ปลาที่นาก็เยอะเริ่มเยอะปลาดุกปลาช่อน
โอ้
คนเข้ามาใส่ได้วันก่อนก็ ไม่รู้ใครมาใส่ลืมไว้
อืมอืม
ปลาช่อนตัวเท่าแขน
อืม
เขาลืมยก
อืม
สงสัยมัน
มันจมฮะ
มันจมไงมันมองไม่เห็นทีนี้พอมันตายมันก็ลอยขึ้น
อืม อืม อืม
ไอเราก็ไปเจอแต่ยังตายไม่นาน แล้วพบป้าน้อง ปลาดุกในตัวเท่าแขน
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามากินข้าวมาคุยกันแบบวิถีบ้านๆกับพี่สาวนะของน้าเล็กนะคือครูทัศน์ คือทำช่องเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยัง คืออยู่ในช่วงที่แบบว่า
ช่วงใกล้เกษียณแล้วทีนี้วุ่นวายมาก
ใกล้เกษียณกำลังแบบยุ่งวุ่นวายนะไม่สามารถที่จะมีเวลาที่จะถ่ายทำอะไรเนี่ยก็คงให้ อีกสักพักหนึ่งนะ
ค่ะ
คงทำช่องแล้วคงได้ติดตามกันนะฮะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย